เจ้า อ่าค่ะ ก็แนะนำตัวทีละคนเลยไหม
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ เอาฝั่งไหนก่อนดี
คนไหนก่อนคนไหนก่อน
อ่าได้
สวัสดีเจ้าทูบัม CGM48 เจ้า
อ่า
สวัสดีเจ้าจริงจริง CGM48 เจ้า
สวัสดีเจ้าพิมพ์CGM48เจ้า
เย้
สวัสดีเจ้าพัน CGM48 เจ้า
เย้ สวัสดีเจ้าแองเจิลCGM48เจ้า
ค่ะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่roadshow ของซิงเกิลที่ 6 นะคะซันเซคาวาอี้เธออาคาวาอี้ค่ะ
เย้ ค่ะ ก็ครั้งนี้พวกเราก็ได้กลับมาเยือน Korat กันอีกครั้งไหน มี member คนไหนที่เพิ่งมาครั้งแรกบ้างไหมเฮ้ยสามคนนี้เพิ่งมาครั้งแรก
ว้าว สามคนเลย
ใช่ โอ้
มีอะไรแบบอยากเล่าถึงความประทับใจที่นี่นิดนึงไหม
เป็นไงคะ
เมื่อวานเราได้ไปกินข้าวกันไงจริง
ใช่เมื่อวานเรามากินข้าวกันที่นี่
อ่า
อร่อยไหมคะ อร่อยไหม
อร่อยมากเลยค่ะ
อิ่มมากเลยแต่ละคน
ๆใช่แล้วที่นี่ก็แบบมีของให้แบบช้อปปิ้งเยอะมากเลยถ้าเกิดว่าใครที่แบบมา
ใช่
Korat ก็แนะนำให้มาที่ Terminal 21 ได้เนาะ
ใช่ค่ะ ก็อย่างของ member เนี่ยก็มีคนที่มาครั้งแรกเหมือนกัน แล้วมีแฟนคลับคนไหนมาที่นี่ครั้งแรกไหมคะ
โอ้
โอ้ หลายคนเหมือนกันนะ แล้วคนที่ไม่ยกมือคือเคยมาแล้วใช่ไหมคะ โอ้ยก็เคยมาหลายคนนะ
โอ้ ใช่เคยมากันหลายคนอยู่นะเนี่ยแสดงว่าเราอาจจะได้เจอกันบ้างเออ
อีก เออ
ทุกคนคะที่นี่มีใครเป็นคนชาว Korat ไหมคะ
โอ้
โอ้ เยอะอยู่นะ
มีของดีอะไรแนะนำไหมคะ
ผัดหมี
ผัดหมี่ Korat เหรอ
อุ้ยเป็นที่เรื่องลือมาก
โอ้ แล้วแบบมีร้านหม่าล่าอะไรแนะนำจริงๆไหม เออ แนะนำตัวเองก็คือฉันแซ่บ
แนะนำตัวเอง
ฉันมีความแซ่บเหมือนหม่าล่า เออ
เออ เลิศตัวแม่ตัวมันดา
เลิศ จริง
ก็เพลง3เพลงที่เราโชว์ไปนะคะ ก็จะมีเพลง ซันเซคาวาอี้อาตากาตาแล้วก็สิ่งที่สุดอยู่ที่เธอค่ะ ถึงแม้ว่า center ไม่อยู่แต่ก็ฝากให้กำลังใจพี่ซีตากันเยอะๆด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่แล้ว ทุกคนไม่ต้องห่วงไปว่าสิตาจะเป็นน้องสองขีดหรือเปล่าสิตาไม่ได้เป็น
ใช่
แต่ว่า
พี่สีตาเป็นแค่หวัดใหญ่นะคะ
ใช
ก็อยากให้ทุกคนให้กำลังใจพี่สีตาด้วยนะคะ
่ ใช่แล้ว ไม่แน่พรุ่งนี้อาจจะดีขึ้นก็ได้ ส่งกำลังใจเชียร์สิตากันเยอะๆนะ
ใช่ ใช่ค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นroadshow ครั้งแรกของซิงเกิลที่ 6 เนาะเพิ่งเราเพิ่งเปิดตัวไปวันที่ 12 ด้วย
ใช
ใช่ค่ะ
่
ก็ถ้าเกิดใครอยากดู MV นะคะ วันที่ 1 เนี้ย 1 พฤษภาคมนะคะเรามีนัดกัน
ใช่ ที่
ใช่ ที่
เซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตนั่นเองค่ะ ที่ Grand Hall นะคะ ชั้น G ทุกคนก็สามารถไปดู
สันจี
MV ด้วยกันวันแรก ครั้งแรกที่นั่น่ได้เลย
ใช
ก็คืออาจจะบอกแอบ spoil นิดนึงว่าอาจจะไม่ได้แค่ดู MV หรือเปล่า
เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่ามีไฮทัชด้วย
แต่อาจจะมีอะไรหรือเปล่าก็ต้องรอติดตามเนาะ
ใช่ต้องรอติดตาม
ใช่ค่ะ เพราะว่าวันนั้นเนี่ยก็จะมี member ทั้ง 30 คน ทั้ง CGM รุ่น 1 แล้วก็ CGM รุ่น 2 เลยนะคะ ก็ไปหากันเยอะๆนะคะ
ค่ะ แล้วก็พูดไว้ตรงนี้นิดนึงเนาะพอดีทูแบมเจ็บคอนิดหน่อยนะคะ แต่น้องไม่ได้เป็นอะไรมากทูแบมไม่ได้เป็นอะไรมากนะทุกคน
งั้นเรามาถามความรู้สึกทูแบมนิดนึงไหมได้เป็น center ไอตากาตา ถึงแม้จะเจ็บคอนิดหน่อยก็
รู้สึกเหมือนกลับไปตอนที่เปิดตัว ของ 2565 ค่ะ ก็เป็นเพลงที่รุ่น 2 ได้แสดงก็ได้เป็น center อีกครั้ง ก็เป็นโรดโชว์ครั้งแรกก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะ
เย้
เก่งมาก เก่มาก
ครั้งต่อไปพูดปลอแน่นอน
ใช่ คือช่วงนี้อาจจะแบบว่าอากาศเปลี่ยนนิดหน่อยอะไรอย่างนี้เพื่อนๆก็อาจจะไม่สบายกันได้ เพราะว่าเพิ่งผ่านงานสงกรานต์ไปนั่นเองที่พวกเราเพิ่งถ่าย MV ด้วยกันไปเนาะ ก็เลยอาจจะไม่สบายกันบ้าง
ไม่สบายกันก็เป็นไปได้ มีฝุ่นด้วยไงฝุ่นด้วย
ใช่ค่ะ ช่วงนี้ก็ทุกคนก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ
ใช่แล้ว ใช่ไหมจริง
ใช่แล้ว
ทุกคนหายเหนื่อยกันหรือยังเอ่ย
หายเหนื่อยแล้วค่ะ
หายเหนื่อยแล้วพวกเราหายเหนื่อยแล้วเนาะทุกคนหายเหนื่อยยังคะเอาทุกคนไม่ได้เต้นนี่นะ
เอางี้ดีกว่าต้องถามว่าทุกคนพร้อมที่จะรับชมเพลงต่อไปหรือยัง เสียงไม่ดังเลยอะขอดังกว่านี้ได้ไหมคะ
พี่จริงพอไหม
พร้อม เพลงต่อไปก็เป็นเพลงของรุ่น 2 ของพวกเราเองชื่อเพลงว่ายูเมวะนิเกไนจะไม่หนีจากความฝันค่ะ